ตัวที่เล่นวิกตอรี่ได้ดีอะ combo ยังไงแค่นี้ก็เล่นสนุกแล้วจริง เออรู้สึกน้องเล่นสนุกมากนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม miZoRu นะครับ จะบอกว่า คลิปที่แล้ว ยี่สิบ นาทีลืมเปิดไมค์นะครับผมโอ้มาอัดใหม่นะครับผมความรู้อาจจะไม่แน่นเท่าคลิปที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะผมเป็นตัวละครที่กลับมาอีกครั้งนะครับผมฮันนี่บีเมเรียลนะครับผมอ่าไปดู skill กันอีกรอบนะครับผมอ่าอธิบายไปรอบนึงแล้วลืมเปิดไมค์อันนี้เปิดหรือยัง เปิดไมค์หรือยังอ่าน่าจะเปิดแล้วหรือเปล่านะเนี่ยเปิดแล้วแหละเออเปิดแล้วนะครับผมก็ความสามารถของน้องนะครับผมจะบอกว่าน้องเป็นตัวที่เล่นวิกตอรี่ได้ดีอ่ะ combo ยังไงอ่ะอธิบายใหม่นะครับผมเออจะบอกไว้ว่าน้องค่อนข้าง combo แต่ดีไม่ดียังไม่บอกละกันนะครับผมเมเรียลสุดน่ารักโบยบินอย่างอิสระเหมือนผึ้งนะครับผมบินได้ไม่ปีกไหมเอ้ยน้องลืมปิดนะครับผมน้องมาพร้อมกับโมเดลใหม่เลยนะครับผมสำหรับโมเดลแล้วนะครับอาจจะถูกใจใครหลายคนนะครับรวมถึงผมด้วยแต่ skill จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูกัน สำหรับความสามารถแรกของน้องนะครับผมทุกโอกาสทอยลูกเต๋านะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโลซูเปอร์นะครับสูงสุด สอง ขั้นไม่แสดงผลจะเติบโตบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋านะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นะครับบนพื้นที่ทั้งหมดภายในระยะแต้มเต๋าสเปรย์คืออะไรนะครับผมก็ ถ้าสร้างสเปรย์แล้วนะครับผมสเปรย์เนี่ยจะเป็นพื้นที่เหมือนน้ำขึ้นน้ำอะไรสักอย่างนะครับผมสเปรย์เนี่ยจะไม่สามารถสร้างบนพื้นที่พิเศษหรือว่าหัวมุมได้นะถ้าเราตกที่พื้นที่สเปรย์เนี่ยเราจะสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติครับผมแล้วก็ถ้าตก พื้นที่สเปรย์ที่พื้นที่สเปรย์นั้นเป็นแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะทาสีสอง turn นะครับแลนด์มาร์คนะไม่นับดินแดนมหัศจรรย์นะครับทาสีไม่ได้เนาะ อืม เออแล้วก็จะมีโอกาสเอ่อหนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อจบ turn ของฉันนะครับจะทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งนะครับในตอนนี้ความแม่นยำในการควบคุมลูกเต๋า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทอยลูกเต๋าต่ออีกครั้งนั่นแหละนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ double แล้วก็คุมเต๋า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็ความสามารถต่อมานะครับผม ครับก็เมื่อก่อสร้างโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีภายในแถวนะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble นะครับเมื่อทอยลูกเต๋าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผนึกการเคลื่อนย้าย เรามาดูที่ skill แรกนะผมสเปรย์นะครับสำหรับความสามารถสเปรย์เนี่ยเออมันจะทำให้เราสามารถสร้างสกายแลนด์ได้ทันทีนะครับผมในแผนที่ดินแดนหิมะนะครับ เราก็จะได้การก่อสร้างนั่นเองนะครับโดยการก่อสร้างที่เอิ่มสร้างจากสเปรย์ก็คือสเปรย์เนี่ยมันจะอัปเกรดแลนด์มาร์คอัตโนมัติใช่ไหมเวลาเราไปตกเพราะฉะนั้นพออัปเกรดแลนด์มาร์คแล้วเออคราวนี้มันสามารถสร้างต่อจากแลนด์มาร์คได้ก็คือดินแดนมหัศจรรย์นั่นเองนะครับผมก็เลยอัปเกรดดินแดนมหัศจรรย์ได้ในตอนนั้นเลยนะครับยกเว้น skill ที่มีผลต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ skill ที่มีผลต่อการเคลื่อนย้ายเนี่ยจะออกก่อนดินแดนมหัศจรรย์เสมอนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคลื่อนย้ายเราก็จะไม่ได้สร้างดินแดนมหัศจรรย์นั่นเองนะครับผม ถ้าเราสร้างดินแดนมหัศจรรย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะพ่วงมากับ skill ด้านล่างนะครับ เมื่อก่อสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีภายในแถวนะครับ ก็คือเราก่อสร้างดินแดนมหัศจรรย์ เราก็จะย้ายทันทีภายในแถวนะครับ อันนี้ผมอ่านตามเกมนะ เกมบอกว่าก่อสร้าง เพราะฉะนั้นการก่อสร้างดินแดนมหัศจรรย์ก็คือการก่อสร้างนะครับ สร้างแลนด์มาร์คก็คือการก่อสร้างนะครับ สร้างอาคารสามหลังก็คือการก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเกมไม่ระบุว่าก่อสร้างอะไร เพราะฉะนั้นก่อสร้างก็คือก่อสร้างนะครับ ถ้ามันไม่เป็นตามนี้แปลว่าเกมต้องรับผิดชอบแล้วแหละนะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn นะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยเต่าต่อด้วย เห็นป่ะ มันเป็นการที่ victory เลยแหละ คือสร้างสกายแลนด์แล้วย้ายในแถว ย้ายในแถวเสร็จก็แบบทอยทอยย้ายย้ายแบบเนี้ย เออ แบบยังไม่ victory สักทีก็ทอยลูกเต๋าต่ออีกหนึ่งครั้ง อืม แต่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ต้องลุ้นเป็นการที่พึ่งดวง เออพึ่งดวงทุกการหรือเปล่า อะไรแบบนี้ อาจจะพึ่งดวงทุกการอยู่แล้วนะครับ แต่การนี้มันต้องพึ่งพึ่งดวงมากกว่า เพราะเพราะว่าถ้าพึ่งดวงไม่ได้ ถ้าดวงไม่ดี skill ไม่ออกก็คือตายนะครับ จบเลยนะครับ <laughs> ถ้าจบไม่ได้ตัวเองตายแน่นอนใน turn เดียวนะครับ พยายามจบใน turn เดียวให้ได้เนาะสำหรับการนี้ก็เลยเป็นการที่อันตรายอยู่ดีนะครับ ถ้าจบไม่ได้เราก็ตายประมาณนั้น เมื่อจบ turn เนี่ยทอยเต่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ ทอยต่อ อืม ถ้ามันไม่ออกก็อาจจะ victory ไม่ทัน ป้องกันขโมย marble เนี่ยก็อาจจะป้องกันไม่ครอบคลุมนะครับ ก็ป้องกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ป้องกันด้วยซ้ำนะครับ โดยตัวปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ป้องกันขโมย marble ไง มันมีอะไรอีก อัญเชิญเคลื่อนย้ายแล้วก็ทอร์นาโดใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจออัญเชิญเคลื่อนย้ายหรือทอร์นาโดเราก็ใช้โล่เท่านั้นในการป้องกันนะครับ และโล่ก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำไปนะครับ สองข้างทำลายรอบเดียวก็หมดแล้วเนาะ <laughs> ทำลายรอบเดียวก็หมดแล้วใช้อีกา เออ ไม่ไหวนะครับผม ไม่ไหวตายแน่นอน แล้วก็ย้ายได้แถวเนี่ย อืม มันก็มีเป็นนิรเทศนะครับผม คุณสามารถโดนนิรเทศไปยังเกาะร้างได้นะ อืม คุณอาจจะย้ายไม่ได้ และคุณก็จะจบ victory ไม่ได้ หรือคุณเจอป้องกัน victory ใช่ไหม แบบ เออ ถ้าโดน ถ้า ถ้าจะ victory ขังคุกอะไรแบบเนี้ย คุณก็ victory ไม่ได้ แล้วไงต่อ คุณก็ตาย แค่นั้นเลย ใช่ป่ะ เออ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับการ์ดวิกอื่นๆนะครับ ที่มันไม่ต้องเหลือพื้นที่ไว้หนึ่งพื้นที่อ่ะ เออ แบบเหลือสองพื้นที่แล้วก็ทำสองพื้นที่พร้อมกัน คำเตือน victory ก็จะทำอะไรเราไม่ได้ประมาณนั้น แบบว่า แบบว่ายังไง อ่าทุกคน พื้นที่ อ่า สมมุติมันเป็นพื้นที่สองอันแบบนี้เนาะ ไอในแถวอื่นเนี่ย สร้างหมดแล้ว เหลือสองอันนี้ ถ้าสร้างสองอันนี้เรา victory ก็คือสร้างพร้อมกันสองอันเนี้ย ก็จะมีเป็น skill ของ ตัว อะไรอะ ที่เป็นสีชมพูอะ <laughs> ตัวอะไรวะ ที่พิวพิวก็ส่วนหนึ่งอะพิวก็ได้นะเห็นปะแบบสองเมืองพร้อมกันอะต้องทำสองเมืองพร้อมกันเพื่อจะให้คำเตือน victory ไม่ออกอะไรประมาณเนี้ย นะครับ แต่ตัวนี้ทำแบบนั้นไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นน้องก็จะโดนเอ่อคำเตือน victory อยู่ดี น้องชื่ออะไรนะ Hunter พิวก็ยังดีกว่านะสำหรับการ์ด victory นี่แบมบิน่านะครับผม น้องแบมบิน่าน้อง Hunter พิวน้อง ราชินีอเมซอนดีกว่าแน่นอนนะครับผมอืม ป้องกันขโมย marble ป้องกัน ยาก นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill อื่นอย่างที่บอกไปนะครับ ป้องกันไม่เพียงพอจริงๆนะครับ น้องตายได้เลยถ้าน้องจบเกมไม่ได้นะครับ แล้วโอกาสจบเกมก็ยากด้วยนะครับ ใน turn เดียวเพราะว่ามี skill มากมายเลยเนาะ อืม กันวิกอะไรแบบนี้นะครับ น้องไม่สามารถที่จะทำสองเมืองได้พร้อมกันได้เนาะน้องต้องอาศัยการย้ายทันที ซึ่งก็อาจจะโดนเนรเทศได้เช่นกัน นะครับอืมแล้วก็เมื่อทอยผ่านผนึกการเคลื่อนย้ายใช่ไหมล่ะ เอ่อถึงจะ <coughs> ผนึกการเคลื่อนย้าย ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายไม่ได้ ก็จะเคลื่อนย้ายโจมตีเราไม่ได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ยังทอยลูกเต๋าได้นะอืมซึ่งการโจมตีจากการทอยลูกเต๋าเนี่ย ก็เพียงพอแล้วที่จะทำลายน้องเมเรียลฮันนี่บีให้ตุยนะครับผมเออ นะครับ เพราะฉะนั้นน้องเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ เออ ประมาณนี้ แต่ถ้าชอบโมเดลน้องนะครับ รู้สึกว่าโมเดลน้องน่ารัก อยากมี อยากเก็บไว้ก็ทำเลยนะครับ เล่นตัวที่รักอาจจะมีความสุขที่สุดก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องหวังชนะก็ได้ แค่เอาไปเล่นเฉยๆอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการตามหานะครับผม ถ้าคุณมีตำนานเมเรียลอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถซื้อวัตถุดิบแลกเปลี่ยนได้นะครับ ในราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาท เพื่อแลกเป็น Evo Honeybee เมเรียลได้เลย หรือว่าคุณมี Evo เมเรียลอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถซื้อวัตถุดิบแลกเปลี่ยน Honeybee สองใบนะครับ เพื่อแลกเป็น Honeybee เมเรียลนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ซื้อ สอง ใบนะ แนะนำให้มาแลกเป็นตำนานก่อนนะครับ ตำนานเนี่ยมันจะลดราคาอยู่นะครับ แล้วก็มาซื้ออันนี้ที่ลดราคาในร้านค้าลึกลับนะครับ คุณจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ ถ้ายังไม่มีตำนาน หรือถ้าคุณมีตำนานแล้วคุณก็ซื้อไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อแลกเป็นฮันนี่บี ประมาณนั้นนะครับ แต่ ถ้าดู skill ไม่ดูที่โมเดลไม่แนะนำให้แลกนะครับ ตัวเดิมยังรู้สึกว่าดีกว่าเลยนะครับ เรามาดูที่ Evo Honey Bee Merial นะครับ อันนี้ถ้าไม่มี Merial เลยนะครับ หาวัตถุดิบนะครับ เอ่อเป็นวัตถุดิบอีเวนต์นะครับ Honey Bee S นะครับ ก็หา ห้า ชิ้นนะครับ แลกเป็น Evo ไปได้เลยนะครับ เออหรือว่าหา ห้า ชิ้นแลกเป็น Merial Evo ด้านล่างก็ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวละคร เอ่อ balance นะครับ ก็คือจะล้มก็ได้จะวิกก็ได้ น้องมาพร้อมกับเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นะครับ แล้วก็ทอยต่อ น้องมาพร้อมแมงกะพรุนเคลื่อนย้ายแม่เหล็กแปดช่องหน้าหลัง แล้วก็สร้างเกล็ดหิมะ เออ ตัวนี้ดูเป็นตัวที่ดีกว่าอีกนะ เอาจริง ตัวเดิมดูดีกว่าอีกอ่ะ อ่าซ่อนตัวเดิม ถ้าไม่มี ถ้าคุณไม่มีตัวนี้ คุณแลกตัวนี้ดีไหม อืม สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ถ้าจี้ข้างล่างน้อยก็อาจจะไม่แนะนำให้แลกอีโวเมเรียลมาเล่นนะครับ น้องอาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ อาจจะสนุกก็ได้ น้องไม่มีดูดไง การโจมตีอาจจะใช้การชนใช่ไหมนะ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า คือมันเป็นการ์ดสองทางสำหรับผู้เล่นใหม่แบบ รู้สึกว่าอยากให้ไปทางใดทางหนึ่ง แบบการ์ดล้มก็ล้มไปเลย การ์ดวิกก็วิกไปเลย แต่อันนี้มันไปสองทางไง แบบผู้เล่นใหม่อาจจะแบบสับสนได้นะ ฉันจะวิกหรือจะล้มดีอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชำนาญแล้วนะครับผม การ์ดนี้ก็เป็นการ์ดที่อาจจะเหมาะกับคุณนะครับ ถ้าคุณมีจี้เครื่องรางเพียงพอที่จะเล่นน้องนะครับ ในสายที่คุณต้องการนะครับ จะสายที่จะไปวิกด้วยล้มด้วย หรือสายที่จะเป็นล้มอย่างเดียว หรือว่าสายที่ไป victory อย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับผมก็ ถือยังเล่นได้นะสำหรับตัวนี้ เออแล้วก็ อีโว ราชินีฮิลดาอเมซอนนะครับ ตัวนี้อู้เอาจริงตัวนี้ดูดีกว่าอีกอะ <laughs> ตัวนี้มันสลายพื้นที่ในบล็อกสีเดียวกันได้อะทุกคน บล็อกสีเดียวกันคืออะไร อันเนี้ยบล็อกสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินใช่ไหม แล้วก็จะมีบล็อกเป็น สี ฟ้า อันไม่มีฟ้าเขียวไปก่อน ฟ้า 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 ถ้าตรงนี้สร้างเมือง เมืองฝ่ายตรงข้าม อ่ะ สร้าง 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 ปุ๊บ พอสลายพื้นที่ตรงนี้ปุ๊บ อ่า ใช่ไหม สลายแล้วหนึ่งพื้นที่ ไงต่อล่ะ สามพื้นที่เนี้ยก็จะถูกสลายไปหมดเลย อืม พอครบจำนวนลูก ลูกเต๋าแบบทอยลูกเต๋าต่อไปอีกสามครั้งปะ ไม่รู้ว่าต้องเข้าไปอ่านที่สลายนะ ทั้งหมดนี้ก็จะกลายเป็นของเรานะครับ หรือเราไปตกเองก็จะกลายเป็นของเราเลยอะไรประมาณนี้ปะ มันจะใช่นะครับ สลายเนี่ย เออ ทอยลูกเต๋าสามเทิร์นจะเป็นของเรานะครับ หรือว่าผู้เล่น เราไปตกก็จะเป็นของเราทันทีเหมือนกันทั้งสามเมืองเลยนะครับ หรือฝ่ายตรงข้ามไปตกก็เป็นของฝ่ายตรงข้ามนะ แต่น้อง ทอยต่อได้ใช่ไหมล่ะ อยู่ไหนน้องไปไหนแล้ว น้องไปไหนแล้วล่ะ น้องทอยต่อได้ปะ เนี่ยน้องมีโอกาสทอยต่อ อืม ดังนั้นถ้าน้องทอยทอยทอยทำพื้นที่มันก็จะเป็นของเราในทันทีได้เลย เราทอยสองครั้งก็พออีกหนึ่งครั้งให้ฝ่ายตรงข้ามทอยนะครับผมก็เป็นของเรานะ ง่ายๆนะครับผมเอาเมืองเขามาง่ายมาก แต่ใช้กับดินแดน ดินแดนมหัศจรรย์ไม่ได้ แล้วก็ดินแดนลอยฟ้าไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ เล่นในแผนที่เก่าๆได้เนาะสำหรับตัวนี้มีมาพร้อมกับเคลื่อนย้ายแปดช่องหน้าหลังเนี่ย แล้วก็ทอยหน้าทอยหลังด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่ครบ เครื่องในการเล่นวิกตอรี่นะ ไม่ต้องมีจี้ เยอะก็ยังพอเล่นได้เลยนะครับ มาดูที่ Evo Kane ตัวนี้เหมือนเอามาแจกหรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกัน แบบแต่คุ้นมากเลยอะเหมือนตัวแจกเลยอะ แจกเปล่าวะเคน <laughs> ทุกโอกาสทอยเต่านะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโลซูเปอร์นะครับสูงสุดสองขั้นนะครับเมื่อแสดงผลจะเติบโตบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันใน turn ของเราเองนะครับ จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกัน skill บังคับย้ายและหรือการดักจับนะครับ จะและหรือจะเหลือเมื่อกี้ ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จำกัด สอง ครั้ง อืม เมื่อเริ่มต้น turn นะครับของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างแลนด์มาร์คทันทีแล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ ก็คือเลือกพื้นที่ว่างเปล่าหรือว่าพื้นที่ของเรานะครับ เพื่อสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่นั้นนะครับ แล้วก็ย้ายไปเนาะป้องกันขโมย marble นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของเราเองโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ tackle สุดแกร่งและความกลัวในตอนนี้ เอ่อก็จะก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัตินะครับ อืม ตัวที่เล่นเล่นได้ไหมเนี่ย มันก็เล่นได้แหละถ้าจะเล่นนะครับผม <laughs> แต่ว่า เออมันลงลีกได้ไหม เออ ลงได้ป่ะ แบบโอกาสจะสู้ใครเขาแบบก็ได้นะ เออ ถ้าคุณมีจี้ข้างหลังที่พร้อม นะครับ พร้อม แต่มันสามารถป้องกันได้ด้วยหมวก หมวกก็ป้องกันได้นะ แท็กเกิล แท็กเกิลสุดแกร่งโล่ก็ป้องกันได้นะครับ มัน ต้องไปพร้อมกับจี้ข้างหลังที่โจมตีเพิ่มอีกหน่อยนะครับ อืม เราก็จะโจมตีได้ เยอะอยู่ เออ ใส่ข้ามแทงแพงๆไป ด้วยก็จะแพงอยู่ อืม แต่สำหรับการป้องกันนะครับ น้องเปราะบางนะ น้องป้องกันได้แค่การขโมย marble นะครับ โดนอัญเชิญของโค น้องก็อาจจะไม่รอดนะครับ โคมันอาจจะโกงเกินไปหรือเปล่ามาเปรียบเทียบเนี่ย <laughs> คือแบบ เออ โล่ไปละสองข้างนะครับ อืม ถ้าไม่มีตัวเล่นจริงๆ ทำมาเล่นจะดีไหม อาจจะไม่ดีนะครับ มันใช้เพชรเยอะนะเนี่ย <laughs> ใช้เพชรเยอะไปหรือเปล่า รอตัวดีๆมาแล้วค่อยทำดีกว่าไหม อีเวนต์เลหลันรอบหน้าดีไหม พระอภัยมณีอะไรแบบเนี้ยดีไหม มีตัวใน ยี่สิบ อันดับแรกของเกมหรือยัง ถ้ามีแล้วก็ปั้นตัวพวกนั้นดีกว่าไหม อืม ปั้นแบบหาจี้ให้น้องที่แบบ เอ้ย น้องควรมีจี้นี้เพิ่มนะ มันดูเล่นกับน้องได้อะไรแบบนี้ ก็ลองดูจี้ข้างล่างดีกว่า ถ้ามีตัวภายใน ยี่สิบ อันดับแรก หรือว่าโดยอนแล้วนะ โดยอนไม่ได้อยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ เพราะว่าเกมยังไม่ได้จัดนะครับในสมุดภาพ อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผม เป็น Immortal Sit นะครับ ก็มีติดตั้งป้ายก่อสร้างนะครับ ป้ายก่อสร้างนี้เหมือนจะทำลายได้ด้วยเอฟเฟกต์พื้นที่หรือเปล่านะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ น้องเป็นการ Victory นะครับ ที่ต้องการการเคลื่อนย้ายในแถวก็คือ ป้องกันในด้วยการเนรเทศนะครับ น้องมีโอกาสดูในเนรเทศนะครับ น้องอาจจะทำ Victory ยากด้วยการเนรเทศนี่แหละ น้องมาพร้อมกับทอยลูกเต๋าต่อหนึ่งครั้งนะ การ์ดบิ๊กที่ดีนะ เอาจริง อืม แต่ต้องเป็นการ์ดบิ๊กที่ ไว ดีและไว แต่อย่างที่บอกน้องเหมือนกับตัวละครอย่างฮันนี่บีเมเรียลเลยนะครับ คือน้องไม่สามารถสร้างสองเมืองได้พร้อมกันนะครับ เพราะ ฉะนั้น น้องก็โดนกัน victory พอถูกโดนกัน victory โดนขังคุกปุ๊บก็เป็นโอกาสของฝ่ายตรงข้ามแล้วที่จะฆ่าคุณนะครับ อืม คือน้องจำเป็นที่จะต้องสร้างสองเมืองสุดท้ายให้พร้อมกันเพื่อที่จะไม่โดนกัน victory เนาะ แต่น้องสิทธิ์ทำไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็วัตถุดิบนะครับ ถ้าเราต้องการหาฮันนี่บีอีเวนต์เนี่ย ต้องตามหาจากการหาฮันนี่บีนะครับ A บวกนะครับ นอน แล้วก็เป็นเต่าทองนะครับ อย่างละสองชิ้นเนาะ เพื่อแลกเป็น S หนึ่งใบนะครับ อืม ก็สรุปเลยถ้าต้องการตัวใหม่ สามตัวแรกก็ตามหา สิบ ใบนะครับ อัตราการ drop น้องตัวที่ยากที่สุดคือตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในการสุ่มเมกาแจ็คพอตนะครับ เมกาแจ็คพอต มาพร้อมกับตัวละครในตำนานนะครับ ที่สามารถเติมและหาได้ครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการตามหานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ เมกาแจ็คพอตนะครับ อยู่ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ อัตราการออก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำไมถึงรู้นะครับ ผมก็อัดคลิปไปรอบนึงแล้วไงเนาะ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แพ็คธรรมดาสุ่มครั้งละ สิบ เพชรเนี่ย จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นยากนะครับผมสุ่มให้ดูไปแล้วคลิปที่แล้ว <laughs> ยากนะครับ อย่าไปสุ่มเลยเนาะ มัน เออ ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่ากับเพชร <laughs> ไม่คุ้มค่ากับเพชร ถ้าคุณจะแลกตัวล่างๆอ่ะ ไม่คุ้มค่ากับเพชรนะครับ ถ้าคุณจะหวังแค่เคน หวัง หวังแค่ซิด นะครับ ไม่แนะนำ แต่ถ้าคุณอยากหวังเป็น Amazon อันนี้ก็ พอไหวนะครับ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่น กว่าๆ ถ้าใครมีไม่ถึง สองหมื่น กว่าๆ ก็อย่าทำนะครับผม หรือว่าจะทำก็ได้เสี่ยงดวงนะครับ แล้วก็ไปเติมเอา ในร้านค้าก็มีขายเพิ่มใช่ไหมล่ะ ล็อกอินทุกวันนะครับ อย่าลืมล็อกอินทุกวันเพื่อรับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันศุกร์หน้านะ ก็เข้าเกมมารับน้ำผึ้งในกล่องจดหมายนะครับ สะสม ห้า วันก็รับ หนึ่งพัน เพชรไปง่ายๆเลยเนาะ มาพร้อมกับข้างล่างนี้รับแล้ววัตถุดิบไม่หายนะ ข้างล่างเนี่ยคำว่าได้รับ แต่ข้างอันนี้หายนะ สามอันเนี่ย ห้าร้อย เพชร เจ็ดร้อย เพชรเนี่ยหายนะ อย่าแลกนะ รอแลก หนึ่งพัน ทีเดียวนะครับ แล้วก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะครับผมอย่าลืมเข้ามารับเพชรนะครับ ในเวลา สิบโมงนะครับ ถึง สี่ทุ่มนะครับ รับ สองร้อย เพชร วันอาทิตย์ สามร้อย เพชรครับ อืม ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผม อันนี้ใครสนใจก็เติมได้นะครับ แต่จะดูโฆษณาก็ได้นะ <laughs> เออ สำหรับผมเพชรเพียงพอแล้วนะครับ ไม่เอาละเนาะ โดยยอนนะครับผม ใส่จี้อะไรดีนะ ก็แนะนำก็ได้นะครับ ผมตอนนี้ยังหาเซตที่ดีไม่ได้ ตอนนี้มีทั้งหุ่นไลกา <laughs> หุ่นกระบอกด้วย เออ ใช้ skill อะไรของเราก็ไม่รู้ <laughs> มีหุ่นไลกา มีหุ่นกระบอก ก็เป็นหมวกอะไรนะ ถ้าเป็นหมวก super shield ก็มีเกาะลอยฟ้านี่แล้วไง ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อืม แต่แค่นี้ก็เล่นสนุกแล้ว เอาจริง <laughs> เออ รู้สึกเราเล่นสนุกมากนะครับ
มาปั้น
ตัวโดยอนหาจี้เครื่องรางกันดีกว่านะครับผม ไม่ ไม่ต้องไปสุ่มตัวใหม่หรอก อืม ประมาณนั้น ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน